เร็วเจน Happy birthday to you
อุ้ย
เอ้ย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 ไป ไหน
Happy birthday ค่ะ ให้คุณยายเป็นคนดำเนินรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตูมามิง the Cat นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดตูมามิง เจ้าของช่องนะคะ เราก็เลยจะลงมา Happy Birthday มาจิงกัน วันนี้แม่คิดว่าจะทำเค้กให้มาจิงนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงบ่าย เพราะว่าเราก็ติดงานช่วงเช้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้อง Happy Birthday น้องก่อน เมื่อคืนนะคะ ตอนเที่ยงคืนแม่ก็ลงรูป Happy Birthday มาจิงไปเรียบร้อย แล้วก็มีไลฟ์ให้พี่ๆทั้งหลายมาร่วมกัน Happy Birthday มาจิงด้วยนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงตีหนึ่ง ก็มีพี่ๆหลายคนเข้ามา Happy Birthday มาจิงกันด้วย ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไปเราไป Happy Birthday มาจิงกันก่อน มาค่ะมาจิงคุณยาย Happy Birthday มาจิงยัง สวัสดีด้วยค่ะ Happy birthday to จิง Happy birthday to จิง Happy birthday Happy birthday Happy birthday ขอบคุณค่ะ
เอาอย่างนี้เขาไม่เอา birthday หลานนะ
ไออียังไม่ตื่นเลยใครมันครบ6 ขวบวะใครมันครบ6 ขวบแล้วนี่สาวพันปีนะ พี่มดก็มาแฮปมาจริงดูสิก็จริง ไม่ส่งใจเลย ไม่ส่งใจเลยดูมามิงวันนี้จะตามใจตัวมามิง1 วัน เดี๋ยวเราจะทำเค้กให้ตัวมิงกันด้วยนะคะ แล้วขอมอบของขวัญสุดพิเศษให้ตัวมามิงค่ะ น้องสาวคนสวย ขอให้มาจิงรักน้องมากๆนะ เหมือนที่มาจิงรักพี่โยน้องเขาน่ารักนะ อยากย้ายละถึงเวลาทำเค้กให้เด็กๆแล้วนะคะ เราจะใช้วัตถุดิบจากในบ้านนี่แหละที่เด็กๆชอบทุกอันเลย ก็จะมีกุ้งต้มนะคะ แล้วก็มีกินโนะขนมแมวเลียพามี่ มีอาหารคานิว่า แล้วก็แม่จะเอาชีสที่ freeze dry มาบดๆโรยๆด้วย แล้วเราก็มีพี่โยมานั่งให้กำลังใจด้วย จมูกก็คือฟุตฟิตไม่ไหว อันนี้กุ้งต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเริ่มบี้กุ้ง <laughs> แล้วก็ทำเค้ก มันต้องอร่อยแน่ๆ มันต้องน่ากินแน่ๆ พี่โย
ยาเสือแม่เอาไว้กินพรุ่ ลายเสือไหม
ผมนับไม่ได้ ผมต้องรออีกแล้วผมนับไม่ได้
เลี้ยงกูทุกเที่ยว สนุกชันนะ
คุณแม่เจ็บนิ้วมากนะที่พี่โยกัดอะ เสร็จแล้
Wow.
ว เงี้ยว คุณยายเสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างคะคุณยายอุ๊ย
ดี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 
ทำไมคำว่าดีมันแบบแปลกๆอ่ะ
ดีน่ากินดี
โอ้โห สุดยอดไปเลยไปเราเตรียมแพ็คมาจิ้งกันดีกว่า
Birthday เขาหน่อยลูก
มา เร็วเจน Happy birthday to you
To you
เอ้ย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 ไป
Happy
Happy birthday
ไหน
birthday to
to you
you Happy birthday
Happy birthday แกหามาจิ้งหน่อย
ป้าจะ
Happy
Happy birthday
นอน
birthday อุ้ย
to you เอา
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 ไปแกล้งป้าเขาอีก
เอา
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 จริง
จริง Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday มาจริงสุขสันต์วันเกิดนะคะ มีความสุขมากๆนะจริง
มีความสุขมากๆนะ
เวลานอนป้าเขาอะตอนเนี้ย แล้วไปรบกวนเขาอีก
โอ้
เซอร์ไพรส์อะดิ
ลูกยาลูกเย้
เย้
ไปลูกไป
เสร็จแล้วจริงเป่าเลยพี่โยเขารอกินอยู่
ไปเสร็จแล้ว ดูดิดูดิ
เฮ้ยมาแล้วไอ้โหลน
มาแล้วนี่นี่
โหลนต้องมาจัดการให้
นี่อุ้ยดูดิ
เดี๋ยวหนวด
อุ้ย
โหลนก็ชอบกินกุ้งเหรอ
ไม่ร้อนหรือไงเดี๋ยวหนวดไหมนะ
ทั้งหมด ไวมากเลยอะแล้ววิ่งนะนี่วิ่งแข่งได้เลยเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปแบ่งเค้กแล้ว
แล้วโยกี้อ่ะ
อ๋อนั่นฝ่าจะเดินฝ่าจะ โอ้
ไปพี่มุ้งลงไปกินเค้กแล้ว
นี่เรารู้มาก
เป่าเร็ว1 2 3 1 2 3
เร็ว จริง
เย
เย้
้ ไปลงไปกินเค้กกันจริง ไปไปไป เร็วเร็วไปกินเค้กเร็ว เร็วเร็ว
นี่นะเจ้าของวันเกิด
ชามแบ่งมาค่ะชามแบ่งมา
พอแล้ว
มาแบ่งก่อนเร็ว เย้ ฮึบ พี่โยตรงไหน พี่โย ฮึบ นี่มีเลือกชิ้นกุ้งเยอะๆให้พี่โยเลย นี่อ่ะ
อุ้ยอีเจ๊
<laughs>
ถ้าขนาดพี่โยมันก็
ทำไมมันดูเหงาเหงาจังวะ
ถ้าขนาดพี่โยเมินก็ไม่ไหวแล้วล่ะ
ของพี่โย นี่ของมาจริง เอ้ยอันนี้ของมูดิวก่อน นี่ของไอ้โลนซ่า นี่ นี่ต้องปาดซะหน่อยทำไมมันดูเหงาจังวะ นี่ของมาจริงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมูดิว
มุกดิวเธอก็ที่หนึ่งนี่ทำไม
ฮึบ ฮึบ
เห็นเหมือนที่พี่เจนทำเลยคึรับ
ฮ บ นี่ โอ้ยเค้กเหลือด้วยใครกินบ้างคุณยายกินไหม
โอ้ย ตามสบาย
พี่โยครับ นี่ของพี่จิงเขานะ อันนั้นของหนูอันนั้นของหนู
ทำไมพี่ยอกบปะลูก
เดี๋ยว
แก เคยบอกนะ
ไม่ใช่พี่
อุ้ย
มาแล้วสุขสันต์วันเกิด
อุ้ย แกพี่ยอกบปะ
อันนู้นอันนู้นมาจริงอันจริงอันนู้นนี่นั่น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 
หนูก็ไม่อยากกินนะ
คุณแม่หกจะทำอาหารอร่อย
นี่มันวันอะไรของหนูแล้วเนี่ย
ใครจะกินอีกก็บอกนะคะ ก็คือคนเดียว3ถ้วย
โอ้โหท้องไส้ทำด้วยอะไรเนี่ย
พอแล้วดิวพอแล้วเดี๋ยวรอพี่เขาหิวก่อนลูก พอแล้วนะ พอก่อนพอก่อนพอก่อนลูกนะเดี๋ยวเรากินพร้อมพี่ๆเขาอีกที นะพี่โยเขายังอิ่มอยู่
เดี๋ยว วิ่งไปวิ่งมาตรงหน้าบ้านแล้วก็ไปนะ
อย่าไปจับบิดเขา
พี่โยดิ พี่โยไม่หน้ากลมอย่างนั้นนะหรอก หนูก็ไม่ไหวอะค่ะ พี่จริงไหวก็ไปก่อนเลยค่ะ พี่จริงค่ะ
โอเค จบไปแล้วนะคะกับวันเกิดของตูมามิ้ง the Cat นะคะ ไม่ค่อยมีใครกินเค้กคุณแม่เลยนะคะ จริงๆวัตถุดิบแต่ละอย่างเป็นวัตถุดิบที่เด็กๆชอบทั้งนั้นเลยนะ แต่ทำไมกันนะ ทำไมกันนะ แล้วเราก็มีของขวัญให้มาจริงด้วยในวันนี้นะคะ และนี่ก็คือ
เออ เห็นไหมเห็นไหม
ของขวัญของตูมามิงนะคะ ปีนี้ให้น้องสาวเป็นของขวัญนะคะ แล้วก็ เนื่องจากวันเกิดตูมามิงเป็น <laughs> เนื่องในวันเกิดตูมามิงนะคะ เราอยากจะบอกว่า มูดิวถูกบรรจุเข้าแก๊งอย่างเป็นทางการแล้วนะคะคุณแม่เอาขึ้นไบโอเรียบร้อยแล้ว ในวันเกิดตูมามิงนี่เองนะคะ ให้พี่ๆยินดีกับมูเดลด้วยนะ ไปดูไปติดตามกันได้นะ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ คิวต่อไปก็วันเกิดครบ1 ปียายดิวแล้ว สมาชิกคนใหม่อย่างเป็นทางการของบ้านเรานะคะ ขอบคุณค่ะ อะไรกัน
อยู่นี่ไง